อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ วันนี้ อังคาร 29 เมษายนนะครับ โอ้โห แต่ว่าเดือนเมษายนนะครับ แต่ว่าเช้านี้ ที่นครพนมอากาศเย็นสบาย โอ้โหยังกับ ปลายฝนต้นหนาวอ่ะนะเหงื่อออกนี่เย็นเจี๊ยบเลย เพราะว่าเมื่อวานนี้ มีฝน โปรยปลายมา หาใหญ่นะครับ เรียกว่า คลายร้อน ไล่ฝุ่นไล่หมอกควันไปได้ เกือบ 100% นะครับเกือบ 100% โอ้วันนี้ก็เดิน รู้สึกเย็นสบายนะครับนะชิวๆว่างั้นแล้วกันนะ โดยเฉพาะเด็กหง <laughs> นะนี่ก็เป็นวัน ที่2เช้าวันที่2หลังจากที่ ทีมรักของเรานะครับหงแดง LIVERPOOL นะครับ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ฤดูกาลนี้ 2024-2025 มาครองได้เป็นผลสำเร็จนะครับเป็นแชมป์ ที่2ในรอบ5ปีนะ ครั้งล่าสุด5ปีที่แล้วนะครับถูกคั่นกลางด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้4สมัยรวดสุดยอด นั่นหมายความว่า6ปีที่ผ่านมาเนี่ย LIVERPOOL ได้2แมนซิตี้ได้4ปีหน้าฤดูกาลหน้าน่าจะเป็นฤดูกาลที่ ขับเคี่ยวกันอย่าง สนุกสนานเมามันอย่างยิ่งนะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้ แม้จะตัดสินแชมป์ไปแล้วนะครับทีม โอ้เหงื่อเข้าตา <laughs> ทีมที่ ตกชั้น ก็ชัดเจนนะครับอิปสวิชทาวน์ เลสเตอร์ซิตี้โอ้โหจิ้งจอกสยาม รวมทั้งนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ตกรอบ ไม่ใช่ดิตกชั้น ไปเล่นแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้านะครับ แชมป์ลีกแชมเปี้ยนชิพก็เรียกต้องลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับไม่ใช่เรียกแชมเปี้ยนชิพเฉยๆเดี๋ยวสับสนกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอันนั้นแชมเปี้ยนลีกนะอันนี้แชมเปี้ยนชิพนะนะต้องจำให้แม่นนะครับ อิปสวิชทาวน์เลสเตอร์ซิตี้เซาท์แฮมป์ตันจะไปเล่น ลีกแชมเปี้ยนชิพในขณะที่ ทีมอันดับ1อันดับ2ของแชมเปี้ยนชิพขณะนี้ที่ได้รับ การยืนยันแล้วนะ 100% เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกแล้ว2ทีม นั่นคือ ยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ กับเบิร์นลี่แหม ก็2ทีมนี้ก็เคย ขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดอยู่ หลายปีนะครับก็คุ้นหน้าคุ้นชื่อกันอยู่แล้วนะครับก็ฤดูกาลหน้าก็จะ ได้ขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกทีมหนึ่งนี่ยัง ต้องไป qualify เข้าใจว่าต้องไป qualify นะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาติดตามกันว่าทีมที่ 3 ที่จะเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกจะเป็นทีมใดแต่ว่าฤดูกาลนี้ยังไม่จบนะครับ พรีเมียร์ลีกเหลืออีก4นัด ตัดสินแชมป์ไปแล้ว LIVERPOL เป็นแชมป์ แต่โฟกัสสำคัญตอนนี้ก็ต้องไปดูโควต้า ถ้วยยุโรปนะครับแชมเปี้ยนลีก ยูโรปาลีก ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับว่าโอ้โหทีมใดจะได้โควต้าไปเล่นในฤดูกาลหน้านะครับตอนนี้ก็4นัดนี้แหละตัดสินโอ้แต้มเบียดกันเหลือเกินนะครับ ไล่ตั้งแต่ โอเคอาร์เซนอลคงไม่พลาด top four แน่นอนนะครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่3แมนซิตี้ที่4นะครับใช่ไหมที่4หรือเชลซีแซงมาอาจจะเป็นเชลซีแมนซิตี้ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเชลซีแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เลสไม่ใช่นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับฟอเรสต์นี่ เดิมอยู่อันดับที่3แล้วตอนนี้ลูดไปอยู่อันดับที่6แล้วเพราะว่าแต่ว่าก็แต้มมันก็ใกล้เคียงกันนะครับอะไรก็ยังเป็นไปได้อยู่แล้วฟอเรสต์เตะน้อยกว่าเพื่อนถ้าเก็บชัยชนะนัดที่ตกค้างได้ก็จะพุ่งขึ้นไปอยู่ที่3ทันทีเช่นเดียวกันนะครับก็ติดตาม ส่วนวิลล่าไบรตัน อะไรกัน โอ้ต้องขออภัย ก็อีกหลายทีมที่ยังมีโอกาสลุ้นโควต้ายูโรปาลีกนะครับรวมทั้ง คอนเฟอเรนซ์ลีก ก็ติดตาม สุดสัปดาห์นี้ พรีเมียร์ลีกยังแข่งต่อนะครับ เริ่มต้นเดือนพฤษภาคม แชมป์ หงแดง LIVERPOL จะไปเยือนเชลซีนะครับ ส่วนสัปดาห์ถัดไป แชมป์ ฤดูกาลนี้นะครับหงแดง LIVERPOL จะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับท่านรอง ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่แอนฟิลด์นะครับ ก่อน นัดสุดท้าย LIVERPOL จะไปเยือนไบรตัน ใช่ไปเยือนไบรตันแล้วก็ปิด ท้ายฤดูกาลส่งท้ายฤดูกาลนัดสุดท้ายที่แอนฟิลด์นะครับ LIVERPOL แชมป์พรีเมียร์ลีก ฤดูกาล 2024-2025 จะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับ คริสตัลพาเลซ โอ้คริสตัลพาเลซนี่ ต้องขอบคุณนะมีส่วนอย่างยิ่งที่ทำให้ ฤดูกาลนี้จบลงอย่างรวดเร็ว การคว้าแชมป์ของ LIVERPOOL มาถึงในเวลาที่นะก็ถือว่าตอนนี้คริสตัลพาเลสนะครับทะลุเข้าไปชิงชนะเลิศเอฟเอคัพกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โหพาเลสเอาชนะวิลล่ามาแล้วก็ซิตี้เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาก็นี่ก็ใจก็อยากให้ทีมใหญ่นะมันจะได้กระจายความสุขกันไปแต่ละทีมแต่ละถ้วยแต่ละรายการแต่ว่าปีนี้ FA ครับขอเชียร์คริสตัลพาเลสนัดสุดท้ายที่แอนฟิลด์ฤดูกาลนี้แชมป์พรีเมียร์ลีก 2024-2025 พบว่าที่แชมป์ FA ครับคริสตัลพาเลส LIVERPOOL จะรับถ้วยอย่างเป็นทางการนะครับ trophy พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ในนัดสุดท้ายของฤดูกาล 25 พฤษภาคมนะครับรถแห่อย่างเป็นทางการเตรียมตัวให้พร้อมช่วงนี้ก็ซ้อมแห่กันไปก่อนมีสุขทุกคนนะครับปีนี้ได้แชมป์แล้วยังไงก็ปฏิบัติตัวให้เหมาะสมด้วย <laughs> ยินดีด้วยกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ